Test โหลด 2 แอมป์ตัวเต็มนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกล่องพลาสติก ข้อดีก็คือเสียงเงียบนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ ทรานซิสเตอร์ 9 ตัว แล้วก็สีขาออกผมใส่ให้เป็น 2 ตัวนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งแบบว่า พัดลมให้ติด เฉพาะเวลากดนะครับ ไม่ได้ให้ติดตลอด อันนี้ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอาจจะระบายความร้อนไม่ทันเวลาเราใช้งานหนักๆ ถ้ามันติดตลอดมันจะดีนะครับ เดี๋ยว test เลยครับ ไฟสูง เดี๋ยวลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับความถี่ ผมจะเขียนไว้อยู่ อันนี้กระตุก เวลาใช้งานก็อันนี้ปรับสุดไปเลย ปรับความถี่ไว้ขวาสุด กระตุกปิดไว้ก่อนนะครับ ถ้าปลาจมเราค่อยเปิดกระตุกช่วย ถ้าไม่จมไม่ต้องเปิดนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ ถ้าปลาจมก็ค่อยๆเบาลงนะครับ ตัวนี้จะมีผลต่อเมื่อเราปรับเป็นไฟสูง ถ้าไฟต่ำจะไม่ค่อยมีผลนะครับ ถ้าเป็นไฟสูง ตัวนี้มันจะ ปรับไฟได้ละเอียดนะครับ ปรับความถี่ ถ้าหมุนซ้ายมันก็จะค่อยๆเบาลง ถ้าขวาสุดก็คือแรงสุดนะครับ ประมาณนั้น เทสกับ 500 วัตต์นะครับ ไฟสูง เสียงเงียบ เสียงเงียบมากนะครับ อันนี้ไฟต่ำ อันนี้ถ้าปรับไฟตอนปรับไฟต่ำมันจะไม่ค่อยมีผลนะครับ แล้วพอเป็นไฟสูง มันจะมีผลทันทีนะครับ ไฟมันจะค่อยๆ drop ลง ถ้าเป็นไฟต่ำมันจะไม่ค่อยมีผล แล้วก็อันนี้เป็นกระตุก ถ้าไม่ใช้ก็แค่ปิดนะครับ หมุนซ้ายสุดก็คือปิด ลองที่ 1,000 วัตต์ ก็ 1,500 วัตต์ ก็ 3,000 วัตต์ ก็พอดันได้นะครับ แต่ก็ไม่สว่างเท่าไหร่ เทสกับแบตลูกเดิมนี่แบต 20 แอมป์ โอเคครับ ใครสนใจก็สั่งได้ตัวนี้รุ่น 2 แอมป์น้ำลึกตัวเต็มรุ่นกล่องพลาสติก ถ้าใครชอบเสียงเงียบๆต้องกล่องพลาสติกนะครับ ถ้ากล่องเหล็กเสียงมันจะดัง โอเคครับ